ดราม่าที่เมืองไทยค่ะ ข้าวไข่ดาวสองฟองเจ็ดสิบบาท แพงไหม ข้าวไข่ดาวมาน่าอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะมาลองทานข้าวไข่ดาวดูค่ะ เพราะว่าที่เมืองไทยตอนนี้มีดราม่าเรื่องข้าวไข่ดาว ข้าวไข่ดาวที่พัทยาค่ะ เกษรารู้ว่าเพื่อนๆคงดู คงดูข่าวไปแล้ว แต่นี้เราจะมาพูดถึงข้าวไข่ดาวที่อเมริกาบ้าง วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองชิมข้าวไข่ดาวเลยว่าอร่อยไหม อืม กินเมื่อไหร่ก็อร่อยค่ะ อาหารไทยคลาสสิกข้าวไข่ดาว อืม ไม่อยากหยุดแล้วเนี่ย กินไปพูดไปได้ไหมคะ ข้าวไข่ดาวที่อเมริกานะคะ วันนี้เกษราทำเอง ไม่ได้ซื้อที่ร้าน ถ้าทำเองเหรอคะ เดี๋ยวไปลองทำไข่ดาวกันดูเนาะ ถ้าทำเองไข่ที่อเมริกาใบละประมาณเจ็ดเหรียญประมาณเจ็ดบาทค่ะ วันนี้จะทำไข่ดาวสองสองใบ ก็ประมาณสิบสี่บาท อืม อร่อยมาก ขอเพิ่มผักหน่อยเพราะเป็นคนชอบผัก แต่ในข่าวไม่มีผักค่ะ มีแต่ไข่ดาวกับข้าว ราคาเจ็ดสิบบาท ที่พัทยา ที่กำลังเป็นดราม่ากันอยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆ อร่อยมากเนาะข้าวไข่ดาวเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษรามาทักทายเพื่อนๆ ที่หลังบ้านนะคะ ที่อเมริกา อากาศวันนี้ขอให้เพื่อนๆดูหน่อยอากาศวันนี้ดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็มีแดดเยอะค่ะ อุณหภูมิประมาณ สิบห้าสิบหกองศา ที่อเมริกาอากาศเย็นสบายค่ะ ไม่ได้ร้อนมากมาย แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนประมาณเที่ยงวัน เวลามาทานข้าวกลางวันพอดีค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูข่าวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เกษราดูจาก YouTube ค่ะ ช่อง พี พี ที ที วี สามสิบหก ไปดูพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าเขาว่ายังไงกันมั่ง
จากท่านผู้ชมว่าเมนูนี้
อืม
มันแพงไปไหม
ค่ะ
เพราะว่าในเพจอีซอขยี้ข่าวนะฮะเขามีการโพสต์เรื่องราวนี้
อืม
บอกว่าข้าวราดไข่ดาวสองฟอง จานละเจ็ดสิบบาท
จานนี้นะคะ
จานนี้ครับ
ไม่มีอะไรอยู่ใต้ไข่ดาวใช่ไหมคะ?
ไม่มีมีแต่ข้าวกับโปะไข่ดาวสองฟองลงมาเนี่ยเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง
เออ โอ้โฮ
เพราะตอนนี้เนี่ยคือผม
ค่ะ
ไข่ดาวสองฟองกับข้าวเปล่า เจ็ดสิบ บาท แพงไหมคะเพื่อนๆ เพราะเกษราจะไม่ออกความเห็นเรื่องนี้ เพราะอยู่ที่อเมริกาไม่รู้ว่าตอนนี้ที่เมืองไทยเศรษฐกิจเป็นยังไง มาดูข่าวต่อไปเลยค่ะ
ไข่ไก่เนาะ
คือสองฟอง
เออ
ถามว่าเยอะไหม มันก็ ก็ปริมาณทั่ว ๆ ไปอะนะคะ
เออเอาไข่ไก่ตอนนี้ฟองละประมาณเกือบเกือบสี่บาท
ค่ะ
ใช่ไหมสองฟองก็ตีว่าสักแปดบาทบวก
นี่กำลังคิดว่า ถ้าเราไปซื้อ อะ ร้านอาหารตามสั่ง สมมุตินะ
เออ
แล้วเราเพิ่มไข่ดาวมาฟองหนึ่ง เขาคิดเท่าไรเดี๋ยวนี้
ฟองละสิบไหม
สิบ หรือ สิบห้า
ไม่ไม่เออไม่แน่ใจประมาณนี้
ประ ป ประมาณนี้ไหมคะ?
ฟังตามข่าวค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าที่เมืองไทยไข่ไก่ ลูกละประมาณสี่บาท ถ้าไปขายเป็นไข่ดาวลูกละประมาณ สิบถึงสิบห้า บาท นั่นที่เมืองไทยค่ะ ทีนี้ที่อเมริกาค่ะเพื่อนๆ เราจะมาดูไข่ที่อเมริกาเขาจะขายเป็นอย่างนี้ค่ะ เปิดออกมาเลย เป็นสีขาว นี่ไข่ไก่นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไข่เป็ด เป็นสีขาว ทั้งกล่องนี้จะมีหนึ่งโหล ประมาณสองเหรียญกว่า ก็ตกลูกละประมาณเจ็ด เจ็ดบาทกว่า แล้วถ้าไปซื้อที่ร้านอาหารไข่ดาวก็จะตกประมาณลูกละสามเหรียญกว่า หรือประมาณลูกละร้อยกว่าบาท หรือร้อยสิบบาท เรามาฟังกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป
เขาเล่าคร่าวๆแบบนี้ว่าตัวเขาอ่ะมีเงินอยู่ร้อยกว่าบาทแล้วเขาตกงานด้วยคุณจอยอยู่กับลูกเขาก็สั่งข้าวของเขามาเป็นข้าวกะเพรา
อืม อืม
ส่วนของลูกเนี่ยเป็นข้าวโปะไข่ดาวแบบนี้นะครับปรากฏว่าทางร้านคิดมาเจ็ดสิบบาทกับเมนูนี้เขาตั้งคำถามว่าโอ้โหมันแพงเกินไปไหมเป็นการซ้ำเติมทุกคนตกงานหรือเปล่านะครับอันนี้คือมุมของทางเจ้าของเจ้าของเรื่องราว
ค่ะ เออ ๆ
คุณพี่เจ้าของเรื่องที่โพสต์นะคะ เขาบอกเขามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็พาลูกชายไปทานอาหาร แล้วเขาตกงานด้วย พอเขาเห็นราคาของไข่ดาวสองใบเจ็ดสิบบาท เขาก็เลยคิดว่ามันแพงเกินไป เขาบอกว่านี่มันเป็นการซ้ำเติมคนไม่มีเงินหรือเปล่า คนตกงานหรือเปล่า แต่ในความคิดเห็นของเราส่วนตัวคิดว่าเจ้าของร้านเขาคงไม่รู้ว่าคุณพี่กับลูกชายที่มานั่งทานอยู่เนี่ย แกไม่มีเงินหรือตกงาน
ของทางเจ้าของเจ้าของเรื่องราวส่วนทางเจ้าของร้านออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้แล้วนะเดี๋ยวมาฟังกันว่ายังไงแต่ว่าเราไปดูต้นเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
มันไม่โอเคมากเลยเพราะว่าผมเป็นคนนำอาหาร ผมก็ขายอาหารเหมือนกันผมก็ทำอาชีพเดียวกับเขาแหละ
ครับ
ผมรู้สึกมันมันไม่ถูกต้องอะไข่ดาวบ้าอะไรเจ็ดสิบบาท
ครับ
แล้วผมแล้วผมอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลำบากกำลังท้อมากกำลังเหนื่อยกับการหางานเพราะว่าวันนั้นอ่ะผมไปหางานกับลูกทั้งวันเลยแล้วผมก็กินข้าวแค่มื้อเดียวแล้วผมผมฝากกระเป๋าไว้ที่บ้านคนคนหนึ่งที่ผมรู้จักในเฟซบุ๊กก็ฝากกระเป๋าไว้ที่บ้านเขาแล้วผมก็ไปหางานแล้วตอนประมาณห้าโมงกว่าผมก็กลับมาแล้วผมก็รีบนอนกับลูกเพราะว่าผมไม่อยากกินอะไรเพราะถ้ากินอะไรผมจะเสียเงินก็อยากจะนอนให้หลับ
ที่
จากการที่เราฟังนักข่าวสัมภาษณ์คุณพี่เจ้าของเรื่องนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังทั้งสะอึกสะอื้นร้องไห้ค่ะ เขาบอกเขาเคยเป็นคนทำอาหารมาก่อน เขาบอกราคาไข่ดาวนี่มันแพงมากเกินไปจริงๆ แล้วตัวเขาเองอะตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตกงานไม่มีเงิน เขาเดินหางานทั้งวันก็ไม่ได้งาน กลับไปบ้านเขาก็อยากจะนอนหลับให้มันหลับไปไม่ต้องหิว เพราะถ้าหลับไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องหิวไม่ต้องเสียเงิน ถ้าเขากินก็ต้องเสียเงิน เรามาฟังตรงนี้แล้วมันน่าเศร้าใจนะคะเพื่อนๆ คิดว่าคุณพี่คนเป็นเจ้าของเรื่องนี่คงเป็นคนไทย เพราะแกพูดไทยชัดมาก เพื่อนๆคะ เพื่อนๆอยู่เมืองไทย เพื่อนๆรู้ไหมว่าปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยประเทศไทยมีคนต่างด้าวเข้ามาทำงานจำนวนเท่าไหร่ ในเฉพาะปี ปีที่แล้วนะคะ หกหก มีคนลาว คนพม่า คนเขมร คนเวียดนาม และก็ชาติอื่นๆ เข้ามาในประเทศไทยทำงานประมาณตั้ง สองล้านเจ็ดแสนกว่าคนค่ะ มันน่าคิดนะคะเพื่อนๆ แล้วคุณพี่คนนี้ คน คนที่เป็นเจ้าของเรื่องไข่ดาวเนี่ย แกเป็นคนไทยนะคะ เดินหางานทั้งวันไม่ได้งาน มันหมายความว่าอย่างไรคะ หรือว่าตอนนี้ที่เมืองไทยจะไม่จ้างคนไทยแล้วจะจ้างแต่คนต่างด้าว ใช่ไหมคะ เราฟังเรื่องนี้เราสงสารคุณพี่คนนี้เขานะคะ เพื่อนๆว่าไหมคะ คนไทยด้วยกันเราสงสารเขานะคะ คนเราเวลามันไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆเนาะ แค่อาหารเย็นยังจะไม่มีปัญญาที่จะจ่าย แต่นี่คือคนไทยเจ้าของประเทศนะคะ การที่เกษราพูดอย่างนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะเหยียดเชื้อชาติหรือการบูลลี่ชาติไหน แต่ที่เราพูดนี่เรามีความเห็นใจคนไทยด้วยกันนะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วย แล้วต่อไปเราจะมาฟังความคิดเห็นของเจ้าของร้านด้วยว่าทำไมเขาขายสินค้าราคาเท่านี้ไปกันเลยค่ะ
สิบบาท
ผมไม่ไม่นั่นแล้วเพราะข้าวของมันแพงอยู่แล้วในตลาดไปดูว่าข้าวของแพงไข่ก็ไข่ก็ขึ้นลืมลืมลืมข้าวอ่ะผมไม่ได้ขายไม่ได้ขายข้าวไข่ดาวสองฟองนะหมายถึงว่าผมข้าวขายเป็นจานจานละเจ็ดสิบบาทเขากินข้าวสองจานร้อยแล้วนะโค้กขวดนึงสองจานโค้กขวดนึงก็ร้อยหกสิบบาทข้าวร้อยหกสิบบาทมันแพงที่ไหนผมไปเที่ยวท่าเรือน่นลูกชิ้นไม้ละร้อยห้าสิบสองไม้สามร้อยผมจะกินเลย
อ่าเจ้าของร้านเขาบอกช่วงนี้ข้าวของมันแพงอ่ะ
เราก็ได้ยินจากปากเจ้าของร้านแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะเขาก็อธิบายว่าตอนนี้ทุกอย่างที่เมืองไทยอะไรอะไรก็ขึ้นไปหมดแพงไปหมดไข่ก็ขึ้นลืมลืมลืมเขาบอกแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าที่ร้านเขาเขาไม่ได้ขายว่าจะเป็นไข่ดาวไข่เจียวเขาขายเป็นจานจานจานหนึ่งเขาจะคิดเจ็ดสิบบาทนี่ก็พออธิบายให้เข้าใจได้ใช่ไหมคะค่ะจากวิดีโอนี้เราก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้เศรษฐกิจเมืองไทยทุกอย่างก็ขึ้น แล้วก็ค่าและค่าแรงก็คงขึ้น แล้วทีนี้การที่ค่าแรงขึ้นกับค่าอาหารขึ้น มันจะสมดุลกันไหม จะมีคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถอยู่เมืองไทยแล้วมีกินมีอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย นี่คือเรื่องที่เราเป็นห่วง เพราะเราเป็นคนไทย ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ส่วนวิดีโอนี้เกษราขอฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณอย่างมากที่เพื่อนๆมารับฟังเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยและที่อเมริกา เกษราขอขอบพระคุณและขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมั่งมีสีสุขมีกินมีอยู่อย่างสะดวกสบาย ขอบพระคุณมากค่ะ